สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดเก้าเจ็ด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี บี แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ที บี บวกขึ้นมา สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในวันนี้ก็มีการปรับตัวกันขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก ซึ่งทั้ง บี บี แอล แล้วก็ เค ที บี ก็คาดว่าทางด้านของกำไรในไตรมาสแรกของปีนี้น่าจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนทางด้านของ KBank ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าแนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะเติบโตได้แรง Q on Q ทางด้านของ เอ็ม ที ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นต่อเนื่องวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นอีก สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ายังคงได้รับอานิสงส์มาจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นที่ใกล้จะจบลง แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานนั้นน่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้ ทางด้านของเมการาคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ากำไรภายในปี สองห้าหกแปด นี้จะขึ้นไปแตะ สองพันห้าร้อย ล้านบาทได้ และก็มีการเตรียมที่จะสร้างโรงงานยาในเฟสที่หนึ่งในประเทศอินโดนีเซียภายใน สามถึงสี่ เดือนนี้ ทางด้านของมีนาทรานสปอร์ต ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์ว่ารายได้ในปีนี้นั้นจะเติบโตได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็ยังมีการร่วมทุนกับบริษัท ที ดี เอ็ม โดยจะเริ่มให้บริการในช่วงของไตรมาสสองปี หกหก นี้ ทางด้านของ ที เค เอ็น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่ายอดขายในช่วงของไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้น่าจะทำได้ตามเป้า หนุนให้แนวโน้มกำไรก็มีการเติบโตได้ค่อนข้างจะดี ทางด้านของ เอ เอส เค ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุ จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะฟื้นตัวได้ year on year แล้วก็น่าจะดีขึ้นต่อเนื่องในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้ทางด้านของ ที เอ็น อาร์ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะผลิตสินค้ากัญชงเข้าสู่ตลาด นอกจากนี้ก็ยังมีการออก สอง แบรนด์ใหม่เพื่อที่จะนำไปเพิ่มฐานลูกค้าในต่างประเทศกันมากขึ้น ทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ซิก้าบวกขึ้นมา สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ เจ เอ บวกขึ้นมา สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวกันขึ้นมาในวันนี้ ก็คาดว่าเป็นการปรับขึ้นตามราคาคริปโตเคอเรนซีที่พุ่งสูงกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ เอส เอ็ม เค ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อเนื่อง วันนี้ปรับลงไปแรงไปแรงอีก ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นมีการเปิดให้หุ้น เอส เอ็ม เค นั้นมีการเทรดชั่วคราวตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบ เมษายนไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม ก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอส พี ทางด้านของเซเป้ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นราคาหุ้นปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างจะมาก ส่วนทางด้านของ เจ ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่วันนี้มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาค่อนข้างจะแรง ทางด้านของ เจ มาร์ท ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ หกสิบหก สตางค์ ส่วน เจ เอ็ม ที ติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ ห้าสิบเก้า สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ